สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอกพันไม้นะครับผมนะฮะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมต้นทุเรียนกันนะครับผมนะฮะก็ที่เห็นนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับสามสายพันธุ์นะครับผมนะที่ปลูกอยู่ในโคกเดียวกันนะครับสามสายพันธุ์นะฮะแล้วก็ปลูกคนละปีด้วยนะครับผมนะสามสายพันธุ์สามวาระเลยทีเดียวนะครับผมนะเพื่อนๆก็มาดูสายพันธุ์นะฮะก็ต้นแรกนี้เป็นสายพันธุ์อะไรนะครับผมนะต้นแรกนี้ก็เขาเรียกว่าสายพันธุ์นกกระจิบนะครับผมนกกระจิบต้นนี้ปลูกก่อนเพื่อนนะครับผมนกกระจิบของเรานะครับผมเชื่อไหมครับผมต้นแค่นี้เออายุอายุสามปีแล้วนะครับผมนะโอ้โหเพื่อนเขาไปไกลกันหมดแล้วนะครับผมนะหลังเราจะปลูกต้นนี้เสร็จนะครับผมนะทำท่าล่อแร่อาการไม่ดีนะครับผมนะฮะเราก็ปลูกต้นถัดไปคือต้นริมนู้นนะครับผมนะต้นริมนะครับต้นริมที่สูงกับเพื่อนนู่นนะครับผมนะอันนี้เป็นสายพันธุ์พวงมณีนะครับผมนะเราเอาต้นใหญ่มาปลูกไซส์ประมาณห้าร้อยบาทนะฮะพวงมณีห้าร้อยบาทก็สูงนะฮะสูงประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะครับผมนะพวงมณีนะก็เป็นใหญ่ก็ต้นใหญ่นะครับผมนะมาปลูกได้นะฮะ ก็ตั้งแต่ปลูกก็ประมาณอ่าสองปีนะครับสองปีนะครับผมนะพวงมณีเขาก็เติบโตดีนะครับผมนะเติบโตดีนะฮะแล้วก็ เอาต้นใหญ่มาปลูกนะครับผมไอ้ต้นนั้นปลูกได้สองปีไอ้ต้นแรกปลูกได้ปีที่สามนะครับผมก็ไอ้ต้นสองปีเลยไปแล้วนะครับผมนะ หลังจากปลูกสองต้นนี้ผ่านไปนะครับผมปีที่แล้วนะผ่านไปนะครับแล้วก็มาปลูกต้นนี้กันนะครับผมนะต้นกลางนะครับคือหมอนทองพระเอกของเรานะครับผมนะหมอนทองต้นนี้เราเอาไซส์ใหญ่มาปลูกนะครับไซส์ประมาณอ่าสองเมตรนะครับไซส์สองเมตรต้นใหญ่เลยทีเดียวนะครับสองเมตรก็คือเป็นไซส์ที่อ่าเป็นไม้ใหญ่ที่ร้านเราขายอยู่ประจำนะครับผมก็ที่เราเอามาปลูกก็เพื่อเพื่อเพื่อให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับว่าการปลูกไม้ใหญ่นะครับผมอ่ามีข้อดีอย่างไรแบบไหนอย่างไรนะครับผมนะก็คือข้อดีนะครับเพื่อนๆดูนะครับผมนะ ต้นนี้สามปีนะครับ ต้นริมนู้นสองปีนะครับ อ่าต้นนี้ปีเดียวนะครับผมนะปีเดียวนะครับเราเพื่อนๆดูทรงพุ่มนะครับผมนะอ่าเท่าที่เห็นก็คือยอดมันไล่เรียงกันเลยนะครับผมนะยอดไล่ๆกันเลยครับนะก็เท่ากับอ่าแล้วก็ทรงพุ่มเขาออกมาดีมากเลยนะครับต้นหมอนทองของเรานะครับผมนะนี่ครับเพื่อนๆดูนะครับผมนะก็ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือนะครับผมเราปลูกหมอนทองปีเดียวนะครับผมพวงมณีปลูกสองปีนะครับผมแล้วก็อ่าเจ้า นกกระจิบสามปีนะครับผมสรุปแล้วนะครับผมนะปลูกปีเดียวก็คืออ่าเท่ากันเลยนะครับเท่าต้นปีต้นสามปีเลยทีเดียวนะครับผมนะก็อันนี้ก็ชี้ให้บอกชี้ให้เห็นว่านะครับผมการซื้อต้นใหญ่ไปปลูกเราซื้อเวลานะครับได้ปีสองปีเลยทีเดียวนะครับการย่นระยะเวลานั่นเองนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆดูนะครับผมต้นเขาสมบูรณ์นะครับผมนะ ดูกิ่งดูก้านเขาก่อนนะครับสวยงามตามนี้เลยนะครับผมนะกำลังแตกทรงพุ่มกิ่งเขาสวยเลยทีเดียวนะครับผมนะตอนที่อยู่ในปารามนะครับไซส์นี้เขาจะสูงนะครับกิ่งก้านไม่ค่อยมีนะครับผมแต่เวลาเรามาปลูกปุ๊บนะฮะก็ผ่านไปหนึ่งปีก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมออกทรงพุ่มนะเอากิ่งก้านสาขาเขาดีมากเลยทีเดียวนะครับผมนะนี่ก็ ชี้ให้เห็นนะครับว่าข้อดีของไม้ใหญ่นะครับผมนะ นะครับบางคนกลัวจะปลูกแล้วไม่รอดนะเสียดายเงินนะปลูกแล้วตายนะการปลูกต้นทุเรียนเราก็ย้ำหลายครั้งนะจะต้นเล็กหรือต้นใหญ่นะฮะเอาวิธีการดูแลบำรุงรักษาเหมือนกันนะครับผมนะถ้าเราเอาใจใส่จะเล็กหรือจะใหญ่ก็รอดเหมือนกันนะครับผมนะ ก็ดูแลครับเป็นระยะระยะไปนะครับน้ำอย่าให้ขาดนะทุเรียนเขาชอบน้ำนะครับแต่อย่าให้น้ำแช่น้ำขังนะครับชอบน้ำได้นะครับแต่ถ้าน้ำตรงอย่างนี้เราก็ให้นะวันนี้เราอากาศร้อนจัดเราเอาสายมาจ่อโคนเลยทีเดียวนะครับสปริงเกอร์ก็ไม่ถึงนะครับนะก็นานๆก็สลับกันไปแบบนี้นะครับการดูแลเขาให้ชุ่มฉ่ำให้ตามอากาศนะฮะเพราะช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยทีเดียวแล้วก็ดูแลเขานิดหนึ่งนะครับผมนะ นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับภาพรวมวันนี้ก็คือให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับทุเรียนของเรานะครับผมนะอ่า อายุสามปีอายุสองปีแล้วก็อายุหนึ่งปีนะครับปัจจุบันยอดเท่ากันหมดแล้วนะครับผมนะนี่ก็หมายความว่าการปลูกหนึ่งปีของเราเอาไซส์ใหญ่มาปลูกนะครับผมเขาก็ตามทันหรือจะแซงนะอนาคตเขาแซงอยู่แล้วครับแซงนกกระจิบอยู่แล้วนะครับนี่ยอดเขาแซงกว่าเลยกว่าแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าต้นไหนก็จะแทงช่อดอกก่อนกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมนะถ้าปลูกทุเรียนกันไว้ก็ดูแลเอาใจใส่กันนิดหนึ่งนะครับผมนะถ้าสงสัยเกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษานะเรื่องของทุเรียนนะครับผมก็ยินดีนะครับใต้คลิปมาเลยนะครับผมนะคอมเมนต์กันมานะครับเรายินดีตอบตอบตอบคำถามให้กับสำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะเกษตรมือใหม่นะครับผมนะ อ่าเราก็พร้อมจะแนะนำแชร์ประสบการณ์ให้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมภาพรวมของทุเรียนของเรานะครับผมนะ นี่โอเคตามนี้นะครับผมภาพรวมสวยงามตามนี้นะครับ ก็ดูแลเอาใจใส่กันไปนะครับผมตามระยะของทุเรียนนะครับผมนะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอกพันไม้ด้วยนะครับผมนะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ